อยู่บางนั่น อ๋อนี่บอก
เทศมนตรีตำบลห้วยโพนะครับนายสุนทรสมศรี โอเคนะครับโพธิเตมินะครับขออภัยด้วยนะครับ
ถ้าเขาให้เงินเนี่ยครูก็จะลง
มาร่วมงาน ลงสิเธอไม่มีชื่อมาร่วม
ประชาชนครับ ไม่มีบัตรประชาชนต้องการแผนกไฟฟ้าไปได้เลยนะครับ
มีคนละขวดละขวดเลยค่ะ เอาน่ารักเส้นนะคะ
หนึ่งสองสามสมาชิกสภา
เหนือ ท่านท่านรองหนังเนาะ
ไม่เกินห้าสิบคนนะครับก็ขอกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับถ้า
ได้ไปดีค่ะ
มีการล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็
หนูกินปลาร้าโหน่ง
สวัสดีครับเชิญอสมทำหน้าที่
เรื่องของทองนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับประธานในพิธีในวันนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับคณะ
ไป ได้แล้วได้แล้ว
รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ครับ
ดูเครื่อง
เราได้จัดโครงการ Fix It Center ในวันนี้นะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของการจัดเตรียมสถานที่ตำบลห้วยโพครับ นายสิริปี นายอำนาจปีชื่นครับ นางสมัยปีจำรัด นายนายเลิศคำประเทือง นายนางรำไยกายุกุลครับกายกุลครับ นางระอองบุญสวัยครับ ท่านประธานในพิธีเลยครับ
ด้วยวิทยาลัยสารพัดช่างกาฬสินธุ์ ร่วมกับเทศบาลการอาชีวศึกษา ให้ดำเนินการโครงการ บูรณาการ พัฒนาทักษะทางศึกษา หรือโครงการ Fix It Center ทางการเกษตร อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า ด้วยการอบรมการย้อมผ้าด้วยวัสดุธรรมชาติ ในการใช้พื้นที่ การจัดฝึกอบรมพัฒนาวิชาเชิญท่านประธานพิธีได้กล่าวเปิดโครงการ พัฒนาทักษะทางวิชาชีพ กับประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญท่าน สารพัดช่าง ท่านปลัดอำเภออาวุโส ท่านนายกเทศมนตรีภาพรวมๆแล้วคงจะน้อยมากนะฮะ ปีนี้ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ล้านซึ่งจำนวนเงินไม่เยอะนะทางของการทำงานในแต่ละปี แต่ว่าปีนี้รวมทั้งปีหน้านั้นเรากำลังถูกกระทบในเมื่อสักครู่นะนั่นก็คือโควิด สิบเก้า ถามว่าสถานการณ์บ้านเราตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง จะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะคนได้รับข้อมูลจากท่านนายแพทย์สาธารณสุขว่าพี่น้องเราที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง ผ่านมาเกือบวันละถึงร้อยคน ตัวเลขสองหลักเลยเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบตรงกับที่ผมบอกว่าคนกาฬสินธุ์ต้องได้กลับบ้าน เราก็เปิดเตียงสนามขึ้นมานะครับทุกอำเภอให้มีเตียงสนามมากขึ้นอย่างที่ผมว่า ก็เลยเปิด โรงพยาบาลสนามนี่ไว้นะครับ ซึ่ง ในสภาพของเตียง พอมาถึงวัด ควบคุมกันอย่างเข้มดีไม่อดไม่อยาก ทุกคนกินสิ่งเหล่านี้เข้าไปมันก็ทำให้ภูมิคุ้มกันเพิ่มมากขึ้นแม้วัคซีนมันยังกระจายไม่ทั่วแต่เราไม่ประมาทคือทำอะไรก็เหมือนที่เรามาอยู่อย่างเงี้ย จำนวนคนก็ต้องมีการจำกัดกัน หน้ากากใส่ตลอดแล้วมือสำคัญต้องล้างตลอด ล้างมือล้างไม้มันไม่เหมือนสมัยก่อน พวกเราไถไร่ไถนาขึ้นมาก็เอาน้ำอยู่ในท้องนาแหละล้างล้างเสร็จแล้วก็มาปั้นข้าวเหนียวกินก็ไม่เห็นเป็นอะไร ใช่ไหมฮะแต่ทุกวันนี้มันไม่เป็นอย่างนั้น ต้องล้างมือด้วยสบู่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นหัวใจอยู่ที่ท่านนะ อยู่ที่ท่านทุกคนเลยจะต้องช่วยกันคุมคน แต่เราควบคุมโรค ท่านจะต้องตีตีโจทย์ให้แตกนะภายใต้มาตรการของกระทรวงสาธารณสุข และสำนักงานโรคติดต่อได้มีการอนุญาต เป็นสำนักงานควบคุมโรคติดต่อหมดกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นหมดนะครับนายกปลัด ท้องถิ่นเป็นหมดทุกฟังเมื่อกี้ที่ท่านผู้อำนวยการรายงานกิจกรรมในเรื่องของการค้าขายออนไลน์เป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับเพราะนั้นต้องขอชื่นชม ผมก็อยากจะฝากท่านผู้อำนวยการและก็คณาจารย์ ซึ่งผมคิดว่าท่าน มีความรู้นะครับ ที่สามารถที่จะพัฒนาต่อยอดได้ ตอนนี้เขากำลังเน้นในเรื่องของการวัด ออกซิเจน ก็จะติดต่อกันทาง telecall ทาง video call เขาบังคับโดยโทรศัพท์มือถือหรือรีโมทคอนโทรลเนี่ยวิ่งไปหาผู้ป่วยแต่ละเตียงแต่ละ บูรณาการทักษะวิชาชีพกับการเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอาชีวศึกษา Fix It Center แล้วก็มีบอกจิตอาสาด้วย ก็มีอยู่สองส่วน ก็คือเด็กนักเรียนได้พัฒนาทักษะวิชาชีพ อีกส่วนหนึ่งก็เน้นเรื่องการบริการชุมชน มันก็ไปด้วยกันได้ ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ซึ่งเป้าหมายก็คือของ พื้นที่ของเทศบาลตำบลห้วยโพตำบลห้วยโพนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ สิ่งที่ท่านได้ทุ่มเทในเรื่องของทองของพี่น้องประชาชน นี่นี่คือเป้าหมายสำคัญนะครับ ถ้าทุกคนร่วมกันอย่างจริงจัง แล้วก็มีเป้าหมายที่เห็นชัดเจนว่าคนกาฬสินธุ์ เราไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง คนกาฬสินธุ์ต้องมีรายได้ คนกาฬสินธุ์ต้องปลอดจาก โรคระบาดให้ได้ แล้วก็มาร่วมมือกันนะครับ คิดนวัตกรรม ต่อยอดสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อไปข้างหน้าเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์มากนะครับ ก็ขอขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับ เทศบาลตำบลห้วยโพซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็เหมาะสมมาก แล้วก็มีการพัฒนาไปในหลายๆด้าน ท่านนายกท่านก็เข้ามาใหม่ แต่ว่าเป็นคนเดิมที่เคยทำหน้าที่อยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้ทุ่มเทในการทำงาน โดยเฉพาะสิ่งที่ทางจังหวัดได้สื่อสารมาในเรื่องของความสะอาดของบ้านของเมือง อันนี้ก็ฝากท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านทุกตำบลทุกหมู่บ้านนะครับ ต้องช่วยกันด้วย เพราะว่าในเรื่องของความสะอาดนั้นท่านผู้ว่าได้มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู แล้ว ไม่อยากให้ เอ็ม โอ ยู เป็นกระดาษเก็บไว้ในลิ้นชัก ต้องเป็น เอ็ม โอ ยู ที่มีการปฏิบัติ ก็ได้กำหนด ดี เดย์ ก็คือการยกพลขึ้นบก Kick Off การเริ่มปฏิบัติการตาม บันทึกข้อตกลงเรื่องความสะอาด ยี่สิบเจ็ด เราจะออกมาพร้อมกัน ถนนหนทางนะครับ เกาะกลางถนน ต้องไม่มีความสกปรก ทักษะทางวิชาชีพ กับการเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอาชีวศึกษา Fix It Center จิตอาสาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บัดนี้ครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานในพิธีครับท่าน เลิศบุตรกองทองครับ นะครับให้ในส่วนของเกียรติบัตรมอบให้กับเทศบาลตำบลห้วยโพ
อ่าท่าน ท่านผอ.
แล้วก็ของที่ระลึกครับผม
วานิช มามายืนตรงนี้
เป็นกระเช้าดอกไม้ครับ ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับผม ของที่ระลึกจาก กลุ่มทอง แล้วก็ท่านปลัดอาวุโสแล้วก็ท่านที่ในกลุ่มจะมีอยู่ทั้งหมดสามสิบคนนะครับผลิตภัณฑ์แล้วก็ส่งออก เป็นเป็นของขึ้นชื่อของหมู่บ้าน ทีมคณะทีมงานอสมครับ คุณแม่ดอกแก้วครับ ลัทธิรันนะครับสมาชิกในกลุ่มมีทั้งสิ้นนะครับสามสิบคนสำหรับแผนกไฟฟ้านะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับอยากจะให้ท่านไปบริการในจุดไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ภายในบ้าน
แต่แต่มัน ของธรรมชาติเนี่ยมัน ขายดีด้วยเหรอเนาะ
มีอยู่ในในบ้านเฮาไหมคะเป็นสีแดง
ท่านผู้ใหญ่กำนี้ยังว่างนะครับ
แล้วก็โคลนแล้วก็เป็นเปลือกไม้ใบไม้เห็นไหมคะแก
แชร์ได้นะครับ
ถ้าพื้นนี่ก็เป็นธรรมชาติไม้ของเฮาเป็นกับพม่าล่ะ
เอ่อมันคือนิ่มดีแท้
เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับทีวีนะครับทีวีที่
ธรรมะหมักธรรมชาตินิ่มเนาะ
ในสำนักงาน
อืม
เป็นประดู่แล้วก็เป็นใบใบสมหม้อไหมคะ
คิดว่าจะซ่อมไม่ได้นะครับสารพัดช่างกาฬสินธุ์ของเรานะครับซ่อมได้นะครับหม้อหุงข้าวนะครับจับมาได้เลยนะครับ
ตัดตัดเป็นเสื้อเนี่ยสวยมากเลยนะเนี่ย สวยเลยเนาะท่านครับผม ถ่ายดีเนาะ
มีทั้งฝ้ายแล้วก็ได้
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ฟรีครับ
ประเภทช่างเนี่ย ดีๆช่างช่างช่างเนี่ยมันเสมอเนี่ย อะไรมันหมดอายุ
ครับผม มาบ่ได้ครับ ตัดตัว
มันก็น่าเรียนอยู่เนาะอยู่ในห้องแอร์เนาะ
ใส่แมสเด้อใส่แมสไว้
ครับ ให้มันเป็น ให้เกิดประโยชน์
นี้อย่าแซวหน้าม้าครู เห็นหรือเปล่ามันค้างอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะตอนนี้สิบเจ็ดคนที่ที่ยังที่ที่คะส่งสติ๊กเกอร์มาก็ได้หรือบอกหน่อยว่ามันกระตุกหรือเปล่านะคะบอกให้หน่อยว่ามันกระตุกหรือเปล่าตอนนี้เนาะบอกดูให้หน่อย ถ้าถ้าไม่งั้นก็เดี๋ยวเราเราหยุดไลฟ์ก่อนเราหยุดไลฟ์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรา
อันนี้เขาเขาเรียนอยู่ประมาณสามสามคอร์สอันนั้นเป็นปี ครับผม มิงเฮียนในสิบมือหนึ่งมากกว่าไรครับ ต้องเป็นเปิดเทอม เขาจะเรียน อ่าบอครับเพิ่นเต็มใจมากเลยต้องเอิ้นไป
ครับว่าจ้างส่วนตัว
เฮงจาก ที่ที่เราเคยไม่ยืนอีกนะ นะไม่ยืนกันไหม
ไป
ครับผมนายสุนทรเจริญพันธ์ นายกเทศมนตรีตำบลห้วยโพครับ
ครับ วันนี้รู้สึกจังไดครับเห็นทีมงานคุณครูจากสารพัดช่างกาฬสินธุ์มาตั้งศูนย์ซ่อมสร้างให้ชุมชนบ้านเฮาครับ
ครับก็รู้สึกว่าดีใจครับดีใจที่ทางหน่วยงานราชการชั้น สารพัดช่างของเฮานี่สนใจในการ ช่วงโควิดนี่สนใจกับพี่น้องอยากให้พี่น้องมีความรู้นะครับแล้วก็ประหยัดในการที่สิเข้าไปซ่อมสร้าง สิ่งใช้ประจำวันนะครับ
ครับทั้งทั้งทั้งไอ้เทศบาลเฮาตอนนี้ ชาวบ้านส่วนใหญ่เฮาเฮ็ดอาชีพหยังครับ
อาชีพเกษตรกรทำนาแล้วก็มีอาชีพเสริมก็คือ พวกกลุ่มทอผ้านะครับก็มี กลุ่มปลาร้านะครับที่เป็น เป็นตัวหลักของตำบลของเฮาครับ
อยากอยากให้ท่านนายกกล่าวขอบคุณทางสารพัดช่างนะครับ
ครับ ในนามเทศบาลตำบลห้วยโพก็ขอขอบคุณทางวิทยาลัยสารพัดช่างที่ให้การสนับสนุนดูแล พี่น้องประชาชนในตำบลห้วยโพใน ช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำนะครับก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายของพี่น้องที่ มี ภาวะ นะครับที่บ่ ไอ้ปานใดนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่มาเป็น ลดค่าภาระนะครับขอบคุณครับ
โอเคครับท่านนายกขอบคุณครับ